สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Sport Inside ช่องที่จะพาคุณเจาะลึกทุกมุมของโลกฟุตบอล บทวิเคราะห์ก่อนและหลังเกม เราคัดมาให้ครบจบที่นี่ เราจะพาคุณไปรู้ลึกรู้จริง ทั้งสถิติ ฟอร์มการเล่น และแผนการทำทีมจากลีกดังทั่วโลก เตรียมตัวให้พร้อม เพราะวันนี้เรามาวิเคราะห์กันแบบจัดเต็ม มาเปิดเกมไปพร้อมกันกับ Sport Inside กันครับ ก่อนที่จะไปวิเคราะห์เกมกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Sport Inside กันด้วยนะครับ เอาละครับ ก่อนที่เราจะไปดูวิเคราะห์เกมการแข่งขันในวันนี้ เราไปดูสรุปผลงาน สี่ วันที่ผ่านมากันครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง ไปเริ่มกันวันที่ แปด พฤษภาคมเลยครับ คู่แรกให้บริสตอลซิตี้ชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดสองประตูต่อหนึ่งคู่นี้ผิดครับ คู่ที่ สอง ให้เชลซีชนะเยอร์กาเดนสามประตูต่อหนึ่งคู่นี้ถูกครับ คู่ที่ สาม ให้โบโดกิมแพ้สเปอร์หนึ่งประตูต่อสามคู่นี้ถูกครับ คู่ที่ สี่ ให้แมนยูแพ้แอตเลติกบิลเบาหนึ่งประตูต่อสองคู่นี้ผิดครับ ไปต่อกันวันที่ เก้า เลยครับ คู่แรกให้โวลฟบวกเสมอกับฮอฟเฟนไฮม์สองประตูต่อสองคู่นี้ถูกครับ คู่ที่ สอง ให้เอซีมิลานชนะโบโลญญาสามประตูต่อสองคู่นี้ถูกครับ คู่ที่ สาม ให้ลาสพาลมาสเสมอกับราโยเบยกาโน่หนึ่งประตูต่อหนึ่งคู่นี้ผิดครับ คู่ที่ สี่ ให้โคเวนทรีซิตี้ชนะซันเดอร์แลนด์หนึ่งประตูต่อศูนย์คู่นี้ผิดครับ ไปต่อกันวันที่ สิบ พฤษภาเลยครับ คู่แรกนะครับให้วูฟแฮมตันชนะไบรตันสองประตูต่อหนึ่งคู่นี้ผิดครับ คู่ที่ สอง ให้ลาซิโอชนะยูเวนตุสสองประตูต่อหนึ่งคู่นี้ผิดครับ คู่ที่ สาม ให้บาเยิร์นมิวนิกชนะกลัดบัคสี่ประตูต่อสองคู่นี้ถูกครับ คู่ที่ สี่ ให้บาเลนเซียชนะเกตาเฟ่สองประตูต่อหนึ่งคู่นี้ถูกครับ ไปต่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมเลยครับ คู่แรกครับให้อูดิเนเซ่ชนะมอนซ่าสองประตูต่อศูนย์คู่นี้ผิดครับ คู่ที่ สอง ให้นิวคาสเซิลชนะเชลซีสามประตูต่อสองคู่นี้ถูกครับ คู่ที่ สาม ให้เรนเจอร์เสมอกับอาบาดีนหนึ่งประตูต่อหนึ่งคู่นี้ผิดครับ และคู่ที่ สี่ ครับให้เลเวอร์คูเซ่นแพ้ดอร์ทมุนด์สองประตูต่อสามคู่นี้ถูกครับ เอาละครับ สรุปผลงาน สี่ วันที่ผ่านมาใครเป็นยังไงกันบ้าง ถ้าถูกก็ยินดีด้วยนะครับ ส่วนถ้าใครผิดวันนี้เราไปเริ่มดูพรีวิววิเคราะห์เกมการแข่งขันได้ใหม่เลยครับ เราไปดูแนวทางประจำวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันครับ วันนี้เราก็คัดมาให้ สี่ คู่เน้นๆกันอีกเช่นเคย คู่แรกนะครับเป็นการพบกันระหว่างเรอัลบายาโดลิดพบกับจิโรนาคู่ที่ สอง เซบีย่าพบกับลาสพาลมาสคู่ที่ สาม เบชชาพบกับเดเจนาคู่ที่ สี่ ซันเดอร์แลนด์พบกับโคเวนทรีซิตี้เอาละครับ ถ้าพร้อมกันแล้ว ไปฟังบทวิเคราะห์วิจารณ์ดูพรีวิวก่อนเกมการแข่งขันได้เลยครับ เราไปวิเคราะห์กันที่คู่แรกเลยครับในศึกลาลิก้าสเปน เป็นการพบกันระหว่างเรอัลบายาโดลิดพบกับกิโรนาคู่นี้นะครับเตะเวลาเที่ยงคืนตามเวลาบ้านเรา ที่สนามเอสตาดิโอโมนิซิปาลโคเซซอริยาครับ เราไปดูอันดับตารางคะแนนในลีกของทั้งสองทีมครับบายาโดลิดนะครับแข่ง สามสิบห้า นัดชนะ สี่ เสมอ สี่ แพ้ ยี่สิบเจ็ด เกม ยิงได้ ยี่สิบหก ประตู เสีย แปดสิบห้า ประตู มี สิบหก คะแนนอยู่อันดับที่ ยี่สิบ ของตาราง ส่วนทางฝั่งกิโรนานะครับแข่ง สามสิบห้า นัดชนะ สิบ เสมอ แปด แพ้ สิบเจ็ด เกม ยิงได้ สี่สิบเอ็ด ประตู เสีย ห้าสิบสาม ประตู มี สามสิบแปด คะแนนอยู่อันดับที่ สิบห้า ของตาราง เราไปดูผลงานการพบกันของทั้งสองทีมครับเรอัลบายาโดลิดนะครับเจอกับจิโรนามา ห้า เกมหลังสุด เอาชนะจิโรนาได้ หนึ่ง เกมครับเสมอกันไป หนึ่ง เกม ส่วนอีก สาม เกมที่เหลือแพ้กับจิโรนาครับเราไปดูฟอร์มการเล่น ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีมครับเรอัลบายาโดลิดนะครับแพ้แอตมาดริดสองประตูต่อ สี่ แพ้โอซาซูน่าสองประตูต่อ สาม แพ้เรอัลเบติสหนึ่งประตูต่อ ห้า แพ้บาร์เซโลนาหนึ่งประตูต่อ สอง และแพ้มายอร์กาหนึ่งประตูต่อ สอง ครับส่วนฟอร์มการเล่น ห้า นัดหลังสุดของจิโรนานะครับแพ้โอซาซูน่าหนึ่งประตูต่อ สอง แพ้เรอัลเบติสหนึ่งประตูต่อ สาม เสมอเลกาเนสหนึ่งประตูต่อ หนึ่ง ชนะมายอร์กาหนึ่งประตูต่อ ศูนย์ และแพ้ให้บียาร์เรอัลศูนย์ประตูต่อ หนึ่ง ครับเราไปดูความพร้อมของทั้งสองทีมก่อนที่จะลงสนามเจอกันครับเรอัลบายาโดลิดนะครับยังไม่สามารถใช้งานดาบิดตอเรส โจเซฟไอดู และคาบี้ซานเชสครับที่มีปัญหาการบาดเจ็บ นอกนั้นไม่มีการปรับทัพครับเตรียมยึดแผนนักเตะจากเกมที่แพ้มายอร์กามา หนึ่งต่อ สอง ตามแผน สี่ ห้า หนึ่ง พร้อมกับวางมาโกสอันเดเป็นหน้าเป้าครับขณะที่อีวานซานเชสซานโกยูริสกับทามัสมิคิเซอร์ครับประสานงานในแดนกลาง ไปดูความพร้อมทั้งฝั่งทีมเยือนจิโรนากันบ้างครับไม่มีตัวหลักเดี้ยงหรือติดโทษแบนครับนอกจากไบอันจิลอีวานมาตินและริคาร์ดอาเตโรครับที่มีปัญหาการบาดเจ็บที่เหลือครับยังยึดขุมกำลังชุดเดิมในเกมที่แพ้ให้บีเรลศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับตามแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง พร้อมวางยานเกลเฮเรล่าครับคุมกลางรับกับอาตูโดยมียาซีอัสปริยาครับปักหลักกลางลุกอยู่ด้านหลังโบยานมิออฟสกี้ครับที่เป็นกองหน้าวิเคราะห์เกมคู่นี้นะครับนับว่าเป็นจังหวะดีของจิโรนาครับที่จะคว้าสามคะแนนเพื่อเพิ่มโอกาสอยู่รอดครับเพราะตอนนี้นำห่างโซนแดงอยู่สี่คะแนนวันนี้ออกไปเยือนมายาโดลิดครับที่ตกชั้นไปแล้วดูแล้วไม่น่าพลาดครับคู่นี้นะครับสกอร์ที่คาดเรอัลบายาโดลิดศูนย์จิโรนาหนึ่งครับ ไปวิเคราะห์กันต่อในคู่ที่สองครับในศึกลาลิก้าสเปนเป็นการพบกันระหว่างเซบีย่าพบกับลาสพาลมัสคู่นี้นะครับเตะเวลาตีสองครึ่งตามเวลาบ้านเราที่สนามรามอนซานเชสปิสกวนครับเราไปดูอันดับตารางคะแนนในลีกของทั้งสองทีมครับเซบีย่านะครับแข่งสามสิบห้านัดชนะเก้าเสมอสิบเอ็ดแพ้สิบห้าเกมยิงที่สามสิบเก้าประตูเสียสี่สิบเก้าประตูมีสามสิบแปดคะแนนอยู่อันดับที่สิบหกของตารางส่วนทางฝั่งลาสพาลมัสนะครับแข่งสามสิบห้านัดชนะแปดเสมอแปดแพ้สิบเก้าเกมยิงได้สี่สิบประตูเสียห้าสิบเจ็ดประตูมีสามสิบสองคะแนนอยู่อันดับที่สิบเก้าของตารางเราไปดูผลงานการพบกันของทั้งสองทีมครับเซบีย่านะครับเจอกับลาสพาลมัสมาห้าเกมหลังสุดเอาชนะลาสพาลมัสได้สี่เกมครับและเสมอกันไปหนึ่งเกมเราไปดูฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมครับเซบีย่านะครับแพ้บาเลนเซียศูนย์ประตูต่อหนึ่งเสมออาราเบสหนึ่งประตูต่อหนึ่งแพ้โอซาซูน่าศูนย์ประตูต่อหนึ่งเสมอเลกาเนสสองประตูต่อสองและแพ้เซลตาบีโก้สองประตูต่อสามครับส่วนฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดของลาสพาลมัสนะครับชนะเกตาเฟ่สามประตูต่อหนึ่งชนะแอตมาดริดหนึ่งประตูต่อศูนย์แพ้แอตเลติกบิลเบาศูนย์ประตูต่อหนึ่งแพ้บาเลนเซียสองประตูต่อสามและแพ้ให้ราโยบาเยกาโน่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับไปดูความพร้อมของทั้งสองทีมก่อนที่จะลงสนามเจอกันครับเจ้าถิ่นเซบีย่านะครับต้องสังเวยอิซักโรเมโรครับกองหลังตัวหลักที่สะสมใบเหลืองครบโควต้าครับยังดีครับที่อีกหนึ่งแนวรับอย่างโคเซ่อังเคลกาโมนาครับพ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมพอดีรวมถึงตองกีนีอองซูรูเบนวากัสและอากอดำครับที่มีปัญหาการบาดเจ็บทั้งหมดครับนอกนั้นยังคงเลือกใช้งานนักเตะจากเกมล่าสุดตามระบบ สี่ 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 สอง ครับ พร้อมกับวางปีเก้เฟอร์นันเดสล่าตาข่ายคู่กับโดดี้ลูเคบาคิโอครับ ไปดูความพร้อมทางฝั่งทีมเยือนลาสปามัสกันบ้างครับ ยังคงไม่มีชื่อของสกอตแมคเคนนาคีเรียนโรดริเกสกับฟาบิโอซินวาครับที่มีปัญหาการบาดเจ็บทั้งหมด นอกนั้นพร้อมลงสนาม และน่าจะยึดนักเตะจากเกมล่าสุดครับในระบบ สี่ สี่ สอง โดยมีอัดยานยานาไซครับล่าตะข่ายกับโอลิเวอร์แม็กเบอร์นี่ขณะที่ดาริโอเอสซูโกครับและสเตฟานไบเซติสคุมกลางร่วมกัน วิเคราะห์เกมคู่นี้นะครับเซบีย่าฟอร์มตกต่อเนื่องครับแพ้ถึง หก จาก แปด เกมล่าสุด และเอาชนะใครไม่ได้เลย แถมสะกดคำว่าชัยชนะในบ้านได้เพียงแค่หนเดียวเท่านั้นครับยังดีที่คะแนนห่างจากโซนตกชั้นอยู่ หก คะแนน จึงไม่ถึงกับกดดันมากครับขณะที่ลาสพามัสครับต้องมองถึง สาม คะแนนเท่านั้น เพราะตามหลังโซนปลอดภัยถึง สาม แต้ม แต่ว่าผลงานช่วงหลังน่าห่วงครับคู่นี้นะครับสกอร์ที่คาดเซบีย่าหนึ่ง ลาสพามัสหนึ่งครับไปวิเคราะห์กันต่อในคู่ที่ สาม เลยครับ ในศึกเกาโชซีรีบี เป็นการพบกันระหว่างเบชชาพบกับเรเจน่าคู่นี้นะครับเตะเวลาตีหนึ่งครึ่งตามเวลาบ้านเรา ที่สนามสตาดิโอมาริโอริกามอนติครับ เราไปดูอันดับตารางคะแนนในลีกของทั้งสองทีมครับเบชชานะครับแข่ง สามสิบเจ็ด นัดชนะ แปด เสมอ สิบหก แพ้ สิบสาม เกม ยิงได้ สี่สิบ ประตูเสีย สี่สิบเจ็ด ประตู มี สี่สิบ คะแนนอยู่อันดับที่ สิบห้า ของตาราง ส่วนเรเจน่านะครับแข่ง สามสิบเจ็ด นัด ชนะ สิบเอ็ด เสมอ สิบเอ็ด แพ้ สิบห้า เกม ยิงได้ สี่สิบเอ็ด ประตูเสีย ห้าสิบ ประตู มี สี่สิบสี่ คะแนนอยู่อันดับที่ สิบสอง ของตาราง เราไปดูผลงานการพบกันของทั้งสองทีมครับ เบชชานะครับเจอกับเรเจน่ามา สาม เกมหลังสุดเสมอกันไป สอง เกมครับ ส่วนอีก หนึ่ง เกมเป็นฝ่ายพ่ายกับเรจิน่าไปครับ เราไปดูฟอร์มการเล่น ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีมครับ เบชชานะครับเสมอกับโคเซนซ่าหนึ่งประตูต่อหนึ่ง แพ้ปีซ่าหนึ่งประตูต่อสอง ชนะซิตาเดล่าหนึ่งประตูต่อศูนย์ เสมอยูเวสตาเบียศูนย์ประตูต่อศูนย์ และเสมอกับโมเดนาสองประตูต่อสองครับ ส่วนฟอร์มการเล่น ห้า นัดหลังสุดของเรเจน่านะครับ แพ้ปีซ่าศูนย์ประตูต่อสอง ชนะซิตาเดล่าสองประตูต่อหนึ่ง ชนะโมเดนาสามประตูต่อสอง ชนะสเปเซียสองประตูต่อหนึ่ง และชนะยูเวสตาเบียสองประตูต่อหนึ่งครับ เราไปดูความพร้อมของทั้งสองทีมก่อนที่จะลงสนามเจอกันครับ เบสชาครับจากผลงานเสมอในเกมล่าสุดทำให้พวกเขายังมีลุ้นลงไปเตะเพลย์ออฟเพื่อหนีตกชั้นอยู่ เท่ากับว่าเกมนัดสุดท้ายวันนี้มีเท่าไหร่ต้องใส่เต็มสูบครับสำหรับความพร้อมก่อนลงสนามนะครับถือว่าสมบูรณ์เนื่องจากไม่มีปัญหาเรื่องตัวผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนครับทำให้วันนี้นะครับเราจะยังได้เห็นเจนาโร บอเรลลี่ครับยืนปักหลักหน้าเป้า และต้องลุ้นว่าคู่หูในการทำสกอร์จะเป็นใครระหว่างฟาวิโอเบียนซี่ที่เกมล่าสุดลงมาเป็นตัวจริง และเล่นไม่ออกหรือกาเวเล่มอนซินี่ครับที่จะลงล่าสกอร์ร่วมกันในเกมนี้ไปดูความพร้อมทางฝั่งทีมเยือนเรเจน่ากันบ้างครับ จากผลงานยอดเยี่ยมครับ ด้วยการคว้าชัย สี่ นัดซ้อน ส่งผลให้พวกเขารอดตกชั้นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ บวกกับการออกไปเยือนวันนี้มีข่าวดี เพราะจะกลับมาได้ตัวอเลสซานโด เซอร์ซานติครับกองกลางวัย ยี่สิบสาม ปีพ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีม ส่วนขุมกำลังแดนหน้าครับวางนาธานกีมาที่นัดล่าสุดเหมาคนเดียว สอง ลูกทำหน้าที่ขับเคลื่อนทางริมเส้นฝั่งซ้ายครับ โดยมีมาโนโล ปอตาโนวาครับปักหลักอยู่ฝั่งขวา เพื่อป้อนบอลส่งต่อให้กับเซดริกกอนโดครับที่รับหน้าที่จบสกอร์ในเกมนี้ วิเคราะห์เกมคู่นี้นะครับเรจิน่าผู้มาเยือนไม่มีอะไรต้องลุ้นแล้วครับ หลังจากการันตีไม่ตกชั้นด้วยผลงานสุดแจ่มครับคว้าชัยสี่นัดติดต่อกัน ต่างกับเบสชาครับเจ้าบ้านที่เกมนี้จำเป็นต้องเอาชนะสถานเดียว เพื่อที่จะไม่ต้องไปลุ้นเหนื่อยครับว่าจะได้ลงเตะเพย์ออฟหนีตกชั้นหรือไม่ คู่นี้นะครับสกอร์ที่คาดเบสชาศูนย์เลจิน่าศูนย์ครับ ไปวิเคราะห์กันต่อในคู่ที่ สี่ คู่สุดท้ายครับในศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเป็นการพบกันระหว่างซันเดอร์แลนด์พบกับโคเวนทรีคู่นี้นะครับเตะเวลาตีสองตามเวลาบ้านเราที่สนามสเตเดียมออฟไลท์ครับเราไปดูอันดับตารางคะแนนในลีกของทั้งสองทีมครับซันเดอร์แลนด์นะครับแข่ง สี่สิบหก นัดชนะ ยี่สิบเอ็ด เสมอ สิบสาม แพ้ สิบสอง ยิงได้ ห้าสิบแปด ประตูเสีย สี่สิบสี่ ประตูมี เจ็ดสิบหก คะแนนอยู่อันดับที่ สี่ ของตารางครับส่วนโคเวนทรีนะครับแข่ง สี่สิบหก นัดชนะ ยี่สิบ เสมอ เก้า แพ้ สิบเจ็ด ยิงได้ หกสิบสี่ ประตูเสีย ห้าสิบแปด ประตูมี หกสิบเก้า คะแนนอยู่อันดับที่ ห้า ของตารางเราไปดูผลงานการพบกันของทั้งสองทีมครับซันเดอร์แลนด์นะครับเจอกับโคเวนทรีมา ห้า เกมหลังสุดเอาชนะโคเวนทรีได้ หนึ่ง เกมครับเสมอกันไป สอง เกมส่วนอีก สอง เกมที่เหลือแพ้กับโคเวนทรีครับเราไปดูฟอร์มการเล่น ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีมครับซันเดอร์แลนด์นะครับแพ้บริสตอลซิตี้หนึ่งประตูต่อสองครับแพ้แบล็กเบิร์นศูนย์ประตูต่อหนึ่งแพ้ออกฟอร์ดยูไนเต็ดศูนย์ประตูต่อสองเสมอ คิว พี อาร์ ศูนย์ประตูต่อหนึ่งและชนะโคเวนทรีสองประตูต่อหนึ่งครับส่วนฟอร์มการเล่น ห้า นัดหลังสุดของโคเวนทรีนะครับชนะเวสต์บรอมวิชสองประตูต่อศูนย์แพ้พลีมัธหนึ่งประตูต่อสามแพ้ลูตันศูนย์ประตูต่อหนึ่งชนะมิดเดิลสโบสองประตูต่อศูนย์และแพ้ซันเดอร์แลนด์หนึ่งประตูต่อสองครับเราไปดูความพร้อมของทั้งสองทีมก่อนที่จะลงสนามเจอกันครับเจ้าบ้านซันเดอร์แลนด์ของกุนซือเรซิสเรอร์บิสครับพวกเขาจะพลาดใช้งานอีออลฮักกินโรเมนมุนเดิลอาเมดอับดุลลาฮิและเจเดนแดนครับที่มีปัญหาการบาดเจ็บทั้งหมดด้านการจัดทัพนะครับคาดว่าจะวางระบบ สี่ สี่ สอง พร้อมกับเลือกใช้งานแดนนิลกับโจ๊บเบลลิงแฮมครับลงคุมแดนกลางพร้อมกับส่งวิลสันอิซิดอร์ครับลงล่าสกอร์ร่วมกับอีไลเซมาเยนดาครับไปดูความพร้อมทางฝั่งผู้มาเยือนโคเวนทรีของกุนซือแฟรงค์แลมพาร์ดกันบ้างครับแต่ยังไร้เงาของโอลิเวอร์โดวินในทวารมือหนึ่งครับแล้วพ่วงด้วยวิกเตอร์ท็อปแข้งตัวลุกและนอร์แมนบาสเซตครับกองหน้าที่ไม่น่าฟิตลงช่วยทีมด้านการจัดทัพคาดว่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง พร้อมกับเลือกใช้งานแจ็คลูโดนี่ลงปั้นเกมลุกครับโดยมีฮาจิไลท์ลงลุ้นสกอร์แดนหน้าวิเคราะห์เกมคู่นี้นะครับซันเดอร์แลนด์ตนความได้เปรียบไปก่อนหลังจากที่บุกชนะโคเวนทรีได้มาสองต่อหนึ่งทำให้สถานการณ์ทางผู้มาเยือนครับจัดว่าเข้าตาและจำเป็นต้องเดินหน้าบุกเต็มตัวเท่านั้นกับฟอร์มโดยรวมถือว่าน่าเป็นห่วงอยู่ครับสำหรับโคเวนทรีที่หนักไปทางแพ้เสียส่วนใหญ่ในช่วงหลังครับคู่นี้นะครับสกอร์ที่คาดซันเดอร์แลนด์สองโคเวนทรีหนึ่งครับ เรามาสรุปผลประจำวันที่ สิบสาม พฤษภาคมกันอีกรอบนะครับคู่แรกให้เรอัลบายาโดลิดแพ้จิโรนาศูนย์ประตูต่อหนึ่งคู่ที่สองให้เซบีย่าเสมอกับลาสพาลมัสหนึ่งประตูต่อหนึ่งคู่ที่สามให้เบรชชาเสมอกับเรเจน่าศูนย์ประตูต่อศูนย์และคู่ที่สี่ให้ซันเดอร์แลนด์ชนะโคเวนทรีสองประตูต่อหนึ่ง ก็ครบกันไปแล้วนะครับสำหรับแนวทางที่เราจัดมาให้เน้นๆในวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามกันมาจนจบคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง Sport Inside กันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ